บรรยากาศ สนามกอล์ฟ เขาเรียกว่า สนามกอล์ฟราชพฤกษ์ หรือว่าโครงการนอร์ทปาร์คสนามกอล์ฟนอร์ทปาร์ค นั่นเอง ท่านใดจะมาออกรอบตีกอล์ฟก็ อันนี้เป็นสนามใหญ่นะครับสนามใหญ่ เวลาตีกอล์ฟก็ กอล์ฟก็ลูกกอล์ฟก็ตกน้ำตกตกน้ำจ้อมนะหลายลูกนะครับ ผมว่ามันจะเต็มแล้ว ฉะนั้นเขาก็จ้างพนักงานลงไปงมลูกกอล์ฟนะครับ ได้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 ค่าแรงนะต่อลูกลูกเท่าไหร่ก็ว่ากันไป นี่กำลังวิ่งไปนั่นก็คือวิ่งเข้าทางสนามกอล์ฟนะครับ เขาเรียกว่าวิ่งเข้าทางสโมสรราชพฤกษ์ รถที่จะผ่าน ผ่านไอ้ตรง สโมสรได้ต้องมีสติกเกอร์นะครับ เสียค่าผ่านทางนะครับ ไม่ธรรมดาครับ ถ้าใครไม่มีธุระเนี่ยเข้าสโมสรไม่ได้นะครับ ถ้าใครจะมาออกรอบก็ต้องไปเข้าตรงสโมสรราชพฤกษ์ แล้วค่อยเริ่มต้นมาจากฝั่งโน้นแล้วอันนี้อันที่เมื่อกี้เนี่ย เราอยู่ตรงท้ายๆนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าหลุมท้ายๆแล้ว เรามาถึงเอ็กโก้สุรศักดิ์อยู่ไหนวะสุรศักดิ์มาหรือเปล่า สุรศักดิ์มาวสี่หรือไม่บอก
สุรศักดิ์อยู่ข้างล่างครับพี่
มาเหรอ
ครับผม
อยู่ตรงนั้นเนาะ
ท่านอยู่ข้างล่าง
ล่างไหนล่างไหนอ๋ออ๋อ
ไปเลยครับ
ครับครับ
เลย เลยครับเลย
จับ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  วันนี้ สุรศักดิ์อยู่ข้างล่างพี่น้อง เข้ามา มาเยือน พื้นที่สุรศักดิ์สุวรรณไตรนะครับ เขาอยู่ชั้นใต้ดินนะครับ อยู่ตรงนั้น โอ้บรรยากาศสวยงามมากเลยพี่น้อง นี่คือบรรยากาศสวยงามมากเลย โอ้ตรงข้างล่างนั้นมีปลาไหลด้วยพี่น้องเนี่ยนะ ปลาไหลด้วย นี่คือบรรยากาศนะครับแดดมันจ้ามันเลยทำให้ฟ้ามันสวยงามพี่น้องเห็นไหม โอ้โห ว่าจะไปหาสุรศักดิ์สักหน่อย ไม่ไปแล้ว ออกดีกว่า แทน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  เขาคงไม่รู้เราหรอกเราบันทึกคลิปไว้อยู่ฮ่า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  นี่คือสนามกอล์ฟ นอร์ทปาร์คครับพี่น้องเห็นไหมครับ สนามกอล์ฟราชพฤกษ์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ ธรรมชาติถ้าหน้าหนาว อากาศดีมากเลยเพราะต้นไม้เยอะนะครับ โอ้โห ฟ้ามันแจ่มเพราะว่าอะไรแดดมันเต็มที่นะครับพี่น้อง โอ้โห โอเคครับ สวัสดีชาวโลกว่าไงสบายดี อ๋อร้องให้ฟังหน่อยอ๋อ อ๋อ ดูครับพี่น้องห่านเต็มเลยพี่น้อง โอ้ห่านเต็มเลยห่านเต็มเลย ห่านออกมาหากินพี่น้องโอ้โหนี่ อยู่ที่หลังทุ่งสองห้องนะครับเนี่ยนี่เขาจะมีสระน้ำด้วยให้เอาไว้ให้ไว้ให้ห่านเขาเล่นนะ เขาก็ร้องเอ๊ะยากเอ๊ะยากเอ๊ะยากเนี่ยมาหากินยงกินหญ้าพี่น้องเห็นไหมครับ โอ้โหเนี่ย เขาครับ มีโอ้ห่านตัวใหญ่มากเลยพี่น้องเนี่ย ร้องไม่ค่อยดังพี่น้อง เขายังไม่ร้องนะ จึ๊กจ๊อกจึ๊กจ๊อกจึ๊กจ๊อก อ้า อ้า โอ้ห่านเขาออกมากลางวันนะเนาะร้ายจริง ไปต่อครับไปต่อครับผมไปเลยนะเจ้าห่าน ไปกันนะ อ๋อแน่นอนเลยพี่น้อง เห็นไหมสระน้ำเขาเยอะมากเลยพี่น้อง แจ๋ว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 พี่น้องแจ๋วมากเลย ต้นตะขบด้วยฮะ เขาก็มีคนเลี้ยงห่านอยู่ โอเคครับผมโอเคครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ คลิปนี้อยู่หลังทุ่งสองห้องนะครับผม Tanpria รายงาน